ดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับคลิปที่สองในการเก็บไข่ตั๊กแตน ผู้ใดบ่เคยเห็นนี่พี่น้องครับ นี่คือไข่ตั๊กแตน เนี่ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย มันเป็นคือจั่งอัน อิหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เห็นบ่ นี่ มีไข่นี่คือไข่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 ตั๊กแตน
โอ๊ย
เอาไข่ตั๊กแตนเนาะถึงหลายไข่เนาะก็เลยเอิ้นหลายอันรวมรวมกัน เอ่อชื่อใช่ล่ะผู้ใดเคยโค้มกันเนี่ยนี่เอานี่อันนี้คือ ลักษณะการโค้มกันของของตั๊กแตนพี่น้องโอ้อย่าโค้มกันหลายตัวหลายมันหนัก เออโอ้ นี่พี่น้อง นี่เพิ่นผสมพันธุ์กันเลยเด้อนี่ นี่ นี่คือการการผสมพันธุ์ของตั๊กแตนนี่ เพิ่นสิจับหลายคู่เด้ อันนี้ อันนี้ก็มาเอากันอยู่ใต้ตีนข่อยนี่แหละโอ้เนาะโอ้เนาะ นี่เออ มึงพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นก็โค้มกันอีกแล้ว โอ้แต่ว่าโค้มกันหลายตัวอยู่พี่น้องมึงเอา นะครับ
สิใครอีกอยู่
เออ ก็เงืดอยู่อันผม อันนี้เฮ็ดไว้ตั้งแต่ปีก่อนปิดวง นะครับก่อนปิดวงสิเปิดวงใหม่แล้วพี่น้องยี่สิบมื้อ เด้อพี่น้องครับวันที่ยี่สิบสาม เมืองตะกะแตนแล้วก็วันที่ยี่สิบสามครับมาเมืองอัน เออเออโอ้ยมันขวดตีนกันเลย มันเจ็บด้วยนี่ เมืองหมอลำครับสาวน้อยเพชรแพงเปิดวงวันที่ยี่สิบสามมีเซอร์ไพรส์แน่นอน นะครับมีเซอร์ไพรส์หลังจากวันนี้ครับงานมินิคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่เรียนอยู่ ปัวกุ้งเผาพี่น้องอยู่กกทมครับ จบแล้วครับเมื่อคืนนี้นะครับมินิคอนเสิร์ต เรียบร้อยลงเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการซ้อม ซ้อมจริงจังพี่น้องเอ้ยซ้อมอีหลีอีหลอ นะครับซ้อมแบบ เอาเป็นเอาตาย จักบุได้สิเป็นยังไงล่ะมึงเอา เนี่ยโอ้ย มึงเอาครับพี่น้องครับ ผู้เชี่ยวชาญในการหา หาหาไข่หาไข่มดแดงเอิ้นหาไข่อันขี้เกียจโอ้แม่นหาไข่อัน อันอัตตะกะแตนโอ้เอาบ่ถูก ก็ไปทีบตะแดน เนี่ยเป็นได ตั๊กแตนนี่กับพิสดารเนาะ เสียใส่กันมองใดก็ใส่โลดเด้คิดว่าอยากใส่กันอยู่ เนี่ยเป็นได
อิจฉาไหม
ท่าพิสดารนี่นี่เป็นไดพลิกเขาเอิ้นว่าหยังก็ตีตีลังกากับเอากันจีนะ หายากเด้พี่น้อง
อย่าบอกฉันแล้ว
พิสดารเลย <laughs> เมืองเนี่ยเมืองเนี่ย ว้าตั๊กแตนเห็นชัดๆพี่น้อง ว้า เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปกวนกวนมัน นี่นี่ข่อยจะไปกวนมันโอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ พี่น้องโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะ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 เฮ้ยมวนโอ้ คือจังนกบินออกรับปริญญาตรีนี่เห็นบ่พุ่นพุ่นโอ้โดดแล้วโดดโดดโอ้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  อุ้ยหลายกัน เนี่ยพี่น้อง รู้สึกว่าแบบ ภูมิใจเล็กน้อยถึงปานกลางพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกออกแต่เงิน เฮ้ โอ้โอ้ แต่มันก็ตัวใหญ่เด้พี่น้องไปได้กินไปแต่อัน เอาไปใส่กับอัน ใบเตยทอดหอมๆกรอบๆเนาะเออแต่แซ่บให้ พูดแล้วโอ้ยเป็นบ่าวเป็นสาว เนี่ยกำลัง กำลังมีความรักไว้ว่าบุญเด่นซุ่มนี่ เห็นบ่วัยรุ่นกำลังว่าบุญอยู่ ผมก็เท่ซะด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทีนี้ ผมก็ตั๊กแตนบินไม่เซาเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โอ้ ตำกันตายเลยเหยียบกันตายเลยโอ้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  นี่บอกพี่น้องมึง เอามึงแบบใกล้ชิด คุณ ใกล้ชิด สนิทเหมือนแฟน นี่ครับตั๊กแตนการเป็นอยู่ครับที่มีอาหารการกิน นะครับบ่ว่าสิเป็น นี่ ใบอันนี้แหละ เขาเอิ้นใบอันเอียงก่อน
อย่างสีม่วงครับ
ใบสาบเสีย แล้วก็หญ้า
ใช้ใบสับเสีย
เนี่ย นี่
เออเออ
แล้วก็หญ้าหญ้าสีเมี่ยง
มันสีดอกสีม่วงเดี๋ยวจากนั้นมันดอกสีขาวตัวสับเสีย
หญ้าสีม่วงนะครับนี่เห็นป่ะ แล้วก็โดยอันนี้ก็เป็นทรายในการ เอ่อไว้แต่มันบางไข่พี่น้องหลังจากที่มันกำลังอัปเดตกันกำลัง ออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์ ในการผลิตลูก ผลิตไข่พี่น้อง
มันสูงกว่าดวงฉันไปเลย
นี่ครับ น้องๆก็จะมาออกไข่ตรงนี้นะครับ เพิ่นก็สิมาเจาะเป็นหูนี่แหละโอ้โอ้แม่งกูเหยียบตะกะแตนใต้ ตายแล้วพี่น้องตายแล้ว ขาตะกำตะกะแตนใต้ตัวนึง มีงบ่บัดนี้ ขี้แตก <laughs> โอ้ตายแล้ว
นี่ไอ้เห็นแบบ
น่าซกตนนี่หรือว่า <laughs> หนีแล้วสูกูเหยียบตาย <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดียวนี่ครับเพิ่นก็สิมาเจาะหูนั่นเห็นพี่น้อง อืม น้ำลายเลยใหญ่เลย
มึงอย่ายังมาทายมันไอ้มันสิไข่
อึดเอา เอาเอาอันนี้เขาไม่ได้เหยียบเลยนี่
มันไข่หรือมันนอกดอก
อันนี้เด้
มันเบ่งไข่แห้งจะได้บ่
เอาตายแล้วสาม สิ้นพระชนแล้วสาม อันนี้ก็ บ่แม่นตายค่าหน้าที่ได้นี่บ่แม่นแนวได้นี่ แนวใดนี่โอ้เอา โอ้
อืมไข่ปนกัน
นี่ มันตายค่าหน้าที่ตินี่เรื่องไหนนี่คือบ่จริง อันนี้ก็ มาเฮ็ดกันอยู่อันโอ้ยเนาะอ้าวเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ มองเฮ็ดบ่อึดบ่อยากก็มาเกี่ยวกันอยู่ใส่กับเกียร์ยานางนี่เนาะโอ้เนาะ เฮ็ดไปเนาะโอ้เอาสูมองนี้มันสิหลุดหลุดบ่นี่มันก็จังทรงสิหลุดนี่นี่นะครับไข่วัดจากมือแล้วกะสิบ่ถึงอยู่บ่สองสองขีดได้อยู่ดอกได้บ่
สิบ่สามขีดพุ่นติขีดได้บ่เป็นกิโล
ขีดติกวดแล้วยายกวดแล้ว
เบิดแล้วครับ
ปวดไข่เหรอ
โอ้ยหลีกหลีกพวกสิ้นพระชนทั้งหลายแล้วนี่โอ้
ไว้นั่นล่ะ
นี่ครับ
ไว้ทอด
ไว้อะไรแก
มันบ่ได้ตายเดะนี่
เออกระสร้างมันไก่สิไปแล้วเห็นมาซักเลยเห็นมัน
หือ มัน
เอาพี่น้องครับไว้อะไรให้ให้แกวีรบุรุษของเฮานำแน่พี่น้องนี่เพิ่นอุตส่าห์เสียสละเวลาในการผลิตทายาทเฮ็ดไข่นี่นี่ไข่ตั๊กแตนนี่นี่นี่ซุมนี้เสียสละแล้วพี่น้องเอาให้เพิ่นไปสู่สุขสุคติอืมให้เพิ่นอยู่นั่นล่ะเอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด
บ่ตายมันเมื่อยซื่อ
Subscribe ครับช่องบาส ลำเพลิน Official เด้อพี่น้องครับฮะบัตรหกสิบเก้าร้อยหกสิบเก้าบาทเออพี่น้องวันที่ยี่สิบสามนะครับพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่สนามกีฬากลางเอ่อบ้านแพงพี่น้องนะครับมื้อนั้นสิมีอย่างเนี้ยรถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับสาวน้อยเต้ยเสด็จลำแพนเต้ยเสด็จครับหน่วยหนึ่งหน่วยสองแล้วก็เอ่อสาวน้อยเสด็จแบนครับของบอสจูเฮ็ดไหมพี่น้องไอเป็นอันเอียงก็วงดนตรีไหมเป็นวงแบนนะครับเออของสาวน้อยนำโดยชมพู่เพชรพลอยนะครับเออเป็นเฮ็ดเป็นเอียงก็เคินวงแบนนั่นละนะครับแล้วก็วงใหญ่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนแน่นอนครับตอนนี้ก็หมอลำไหนเขาซ้อมแล้วพี่น้องมื้อนี้มื้อแรกนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบัตรมื้อนั้นบัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับพี่น้องครับกลุ่มไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับพี่น้องผู้ใดที่อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้หรืออยู่ใกล้มาบ่ได้หรือเมืองทางใดกับเมืองทางออนไลน์ก็ได้พี่น้องผู้ใดบัตรหน้างานก็มีแต่ว่าบ่รู้ว่าจักบาทโอเคครับพี่น้องครับพอกันคลิปต่อไปกับคลิปนี้เอาไว้สำนีซะก่อนครับมื้อหน้าจะมาอัปเดตใหม่นะครับก็ได้กลับมาบ้านพี่น้องช่วงนี้ครับมีงานอยู่แถวนี้ละเอ่องานใกล้บ้านผมกะวันที่ยี่สิบสองนะครับงานงิ้วอำเภอกุฉินารายณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องเต็มวงมวนกรุบหากินแถวบ้านเจ้าของหลายๆดอกส่งปีนี้เอาโอเคครับพอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ